คนหนึ่งพยายามจะเข้าร่างให้ได้นะครับหนุ่มพีระและคนเดียวที่ช่วยหนุ่มพีระได้คือหญิงสาวที่ชื่อน้ำมนต์นั่นเอง
ใช่ใช่ อืม
เรามีเบื้องหลังมาฝากกันในการถ่ายทำไม่ใช่เรื่องง่ายครับก็ต้องมี ซี จี ต้องมีการเล่นละครสองครั้งทีเดียวแล้วก็ต้องมีการถ่ายหลัง blue screen หรือว่า green screen นี่นะครับแถมนักแสดงต้องเล่นมากขึ้นเป็นสองเท่าจากเล่นเสร็จแล้วปุ๊บมีมีมีผีกับไม่มีผีเล่นคนเดียวงานนี้ครับก็บอกว่าน้องนางเอกของเราใบเฟิร์นพิมชนกเนี่ยเหนื่อยกว่าพอสลันสองเท่าครับ แล้วก็พอสลันเหนื่อยน้อยกว่าตรงไหนให้ทั้งคู่มาเล่ากันเองดีกว่าครับ
นี่เป็นคนมโนอยู่แล้วนี่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำเหรอไม่ใช่เหรอ
ต้องมโนว่าแบบเหมือนกับล่มทะลุตัวเขาไปนะ นี่ก็ต้องโดนล่มวืดผ่านตัวไปอะไรอย่างงี้ค่ะ
เมื่อกี้คุยกันแล้วเฮ้ยคราวหลังเราจะไม่ทำร้ายกันแล้วนะ
ลำบากมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าทำร้ายทะลุเข้าร่างเขาจะต้องมาคีย์อย่างเงี้ยค่ะ เรื่องนี้เหนื่อยกว่าพอดเยอะมากเลย
มันต้องเล่นคนเดียวด้วยนะ
<laughs> เพราะว่านอกจากมาเล่นในในในคีย์คนเดียวแล้วในฉากคือเฟิร์นต้องเล่นคนเดียวบ่อยมาก
เออ
สมมติว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีคนอื่นที่มองเห็นพอดกับไม่เห็นพอดมีแต่หนูเห็นอะไรเงี้ยก็ต้องเล่นใหม่อีกรอบนึงนี่ก็นั่งสบายเอาเลยคนอื่นถ่ายเลย
ถ่ายเลยครับสบายครับ
แย่งของกินคนอื่นด้วยระหว่างนั้น
หืม
นะ
เป็นผีมันดีอย่างนี้นี่
เออ
พอตัวเองถ่ายเสร็จปุ๊บเฮ้ยหิวข้าวแล้วเร็วๆหน่อย
เนี่ยค่ะนี่คือนิสัยตัวจริงเลยค่ะเฟิร์นขอยืนยัน
ชื่อพีระครับกับภาระ
ไม่ใช่
เอาเหรอ
น้ำมนต์
ก็เป็นน้ำเป็นเป็นน้ำอย่างหนึ่งที่ปลุกเสกที่เวลาพระ
ไม่ใช่ไอ้นี่มันชอบเรียกในเรื่องเรียกว่าอะไรนะยายอะไรนะน้ำเปล่าปลุกเสก
น้ำเปล่าปลุกเสก เดี๋ยวน้ำเปล่าปลุกเสกน้ำมนต์ไง
คือ ใช่ถ้าเราเหมือนกับว่าเราต้องช่วยเขาตามหาร่างว่าเขาเป็นวิญญาณที่แบบจะตายก็จะผีก็ไม่ผีจะคนก็ไม่คน
คือแค่วิญญาณออกจากร่างแต่ว่ายังไม่ตายสนิท
ว่าชีวิตหนูก็เป็นแบบเหมือนกับพ่อแม่ก็เสียในเรื่องแล้วก็มีภาระน้อง
พ่อแม่เป็นไร พ่อแม่เสียชีวิต
ลำพังตัวเองก็ต้องดูแลน้องนี่ก็มาเป็นเนี่ยพาน้องพาของจริงมาภาระให้หาร่างอะไรเงี้ยก็จะทะเลาะกันว่าฉันก็เหนื่อยนี่ก็จะให้หาร่างอยู่นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำรายการผีเออแล้วเราก็ช่วย
เอ้ยเล่าทั้งเรื่องแล้วไหมไม่ต้องดูแล้วละครอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
เราก็อยากให้เขาช่วยเขาก็ต้องให้เราช่วยต่างคนต่างช่วย
ต้องพึ่งกัน
จริงๆแล้วก็กวนๆนะนะ
ชอบป่วนแบบเวลาสมมติว่าหนูจะอยู่กับแบบเพื่อนๆแบบคนอื่นอะไรเงี้ยนี่ก็ชอบมาป่วนแบบเหมือนกับคนอื่นไม่เห็นเขาเขาก็จะมาป่วนหนูก็ต้องหนูต้องไม่เห็นอยู่ก็ร้องเพลงขึ้นมาอย่างเงี้ยในฉากหนูก็ต้องไม่ขำเพิ่มเติมอะไรไปเรื่อย
มากระซิบข้างหูเฮ้ย
เดี๋ยวก็ร้องเพลงท่าเธอมาหมดทุกคนต้องทำเป็นไม่เห็นแล้วแบบยังยังยังไม่หยุด
ตอนถ่ายยังฮาเลยนะ
อืมเหมือนเราแบบเล่นแล้วก็แบบมีเพิ่มเติมกันไปเรื่อยอะไรเงี้ยก็มันสนุก
ขำๆไปต้องติดตามเยอะๆนะครับคุณผีที่รักนะ
ติดตามเยอะๆติดตามยังไง
ก็ติดตามกันเยอะๆหลายๆคนไงเอ
อ๋อ
อโถ่เอ้ยมันขัดจังหวะลืมเลยจะพูดอะไรฝากติดตามคุณผีที่รักด้วยนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนนะ ละครแนวผีผี comedy comedy
แล้วก็มีโรแมนติกนิดหน่อย
โรแมนติกนิดหน่อยรักๆแอบมาเฮ้ย
ตีกันซะเยอะ ก็จะ
อะไร
เอ้ยเราเยอะ
เอาเหรอ
คุณเขารู้เรื่องไหมกับเราอ่ะ
ไม่รู้ ฝากติดตามด้วยครับ
เออน่ารักจังเลยคู่นี้
โอ้ ต้องเรื่องนี้ต้องสนุกแน่เลยต้องเป็นคู่จิ้นกันอีกเชื่อไหม
อืม
ดูเคมีเขาเข้ากัน
อืม
อืม
มาก ๆ เลยนะแล้วก็
งูน่ารัก